เราให้ตีต่อไป ก็ยังไม่ได้แต่ง
โอเค ตังใคร เออเออ ไม่ใช่แล้วไปตลาดจ้า ไปมาแล้วนี่
รีโมทนั่น
แล้วอยู่กันทะเลาะกันไม่คุยกันไม่น่าสองคน บอกตายแน่เล็ก ด่ากันซะแบบพ่อเพ่นอะ เออแรง
ไม่ไม่มีเสียงอะ
หืม อืม ให้แม่หัก
ก็ดีอยู่ต่างคนต่างอยู่ก็ดีสบายดี ต้อง
ปีใหม่ปีที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แม่ ปีนี้เอาอีกแล้ว แม่ โอ้
อร่อยไหม
น้องเอิญให้น้องเนมหาหอมแก้มพี่โอยัง
อือหือ
หอมแก้มพี่โอยังหอมหอมไหมลองหอมดิ ลองหอมดิหอมดิหอมหน่อยแล้ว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 
เดี๋ยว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 
หอมหน่อย เนมหอมหน่อย
พ่อเนี่ย
หอมหน่อยลองให้
หอมหน่อย
นั่งลงนั่งลง
หอมเนี่ยมันจะว่าไงให้หอม
ปากเลอะหมูปิ้งอ่ะ
หอมหน่อย
โอ้โหเนี่ยแม่
หอมหน่อย
ปิ้งอ่ะดูดูดูเอาหมูปิ้งทาหน้า
และ
อันเนมหอมหน่อย
เนี่ยหอมโบ๊ะ
ไปแล้ว
มาแก้